สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำคำสั่งง่ายๆนะครับในการปรับแต่ง grid นะครับที่เราใช้งานในตอนทำสเก็ตกัน นะครับคลิกขวาเลือกสเก็ตนะครับโปรแกรม 2D Sketch นะครับจะมีคำสั่งที่ชื่อว่า modify grid นะครับในเบื้องต้นแล้วนะครับ เวลาที่เราเอาเมาส์ชี้ไปตามจุดต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะมี grid เป็นจุด point นะครับเวลาเมาส์ชี้นะครับเราสามารถที่จะชี้ไปบน grid หรือชี้อยู่ในส่วนนอก grid ก็ได้นะครับ โปรแกรมจะทำการล็อกเมาส์เข้าในส่วนนั้นให้อัตโนมัตินะครับทีนี้ โอเค ถ้าเราต้องการที่จะทำการปรับในเรื่องของขนาด grid นะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ ต้องการจะใช้ grid ระยะห่างเท่าไหร่ x y คูณเท่าไหร่นะครับ ปรับตรงนี้ไปอ่ะผมลองใส่เป็นสัก 30คูณ30 นะครับ grid ก็จะมีค่าที่ละเอียดขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการปรับ modify grid นะครับ หรือ หากต้องการจะให้ตัวเส้นของเรานะครับ ล็อกอยู่บน grid อัตโนมัตินะครับ โดยไม่ขยับไปณจุดที่ไม่มี grid นั้น วิธีการแก้ไขก็คือให้ปรับ magnetization นะครับ ปรับเป็น 1 กดถูกต้องนะครับ เวลาเอาเมาส์ชี้ไปที่ grid มันก็จะล็อกอยู่บน grid อัตโนมัตินั่นเองนะครับ ก็ทำให้การวาดเส้นเนี่ย จะอยู่เพียงบน grid เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปอีกเทคนิคนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ